พระทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว พี่น้องหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อในชีวิตจริงนะซึ่งไม่ได้เป็นเหยื่อของมารซาตานนะแต่เป็นเหยื่อของความไม่รู้ในพระคัมภีร์ โฮเชยาบทที่4ข้อ6นะพระเจ้าบอกว่าประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ พระองค์ไม่ได้บอกว่าประชากรของเราถูกทำลายเพราะมารนะคะ พี่น้อง เพราะว่าคนไม่มีความรู้ก็ไม่สามารถเข้าใจว่าเราควรจะดำเนินชีวิตแบบไหน พี่น้องลองคิดดูอย่างนี้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราค้นพบนะว่าเราไม่มีความเจ็บป่วยที่จะสามารถอยู่ในร่างกายของเราได้ ถ้าเรารู้ว่าชีวิตของเรา ไม่สามารถล้มเหลวได้ ชีวิตของเราไม่สามารถจะพ่ายแพ้ได้หรือถูกทำลายได้นะพี่น้องถ้าเรารู้สิ่งนี้ มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อความคิดของเรา แน่นอนนะคะเราจะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็หายจากความกลัวนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าค้นพบนะคะหลายปีก่อน ซึ่ง ทำให้พระคำของพระเจ้าเนี่ยเกิดผลเป็นจริงในชีวิตของข้าพเจ้านะเพราะว่านี่คือสิ่งที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้ความเข้าใจแบบใหม่นะแต่ยังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่คุ้นเคยกับความจริงเหล่านี้นะคะบางคนคิดว่าการเป็นคริสเตียนจะต้องถ่อมใจ ต้องขอจากพระเจ้าจะต้องดูเหมือนอ่อนแอ แต่นั่นมันไม่ใช่เลยพี่น้องนะพระเจ้าไม่ได้อยากให้เรามีชีวิตที่อ่อนแอพ่ายแพ้แล้วคอยต้องเป็นแบบขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แต่พระเจ้าบอกว่าเรามีชัยชนะนะแล้วก็มีชัยชนะอยู่เหนือโลกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของโลกนี้นะ เราจึงไม่สามารถดำเนินด้วยชีวิตด้วยมาตรฐานของเนื้อหนังนะตามคนที่ไม่มีพระเจ้านะเขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของเนื้อหนังความรู้สึกการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทาง ตามธรรมชาตินะ แต่ ข้อมูลที่ข้าพเจ้าเพิ่งให้ไปนะนั่นคือมาตรฐานชีวิตใหม่ของเรานะเพราะฉะนั้นมาตรฐานชีวิตของเราจึงไม่ได้จำกัดอยู่ที่ความรู้และความเข้าใจแบบในโลกนี้นะแต่สิ่งเหล่านั้นมันอยู่เหนือความเข้าใจแล้วก็ความรู้ของเรานะแต่ถ้าเรามีความรู้ในพระคำของพระเจ้า เราก็จะดำเนินชีวิตที่แตกต่างขึ้นนะคะเราจะมองสิ่งต่างๆแตกต่างนะคะ คนที่ ในตามที่ พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืดนะคะอันนี้คือคนถ้าไม่เข้าใจนะคะก็คือพวกเขาจะเดินในความไม่รู้สเปะสปะนะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม คริสเตียนบางคนกำลังทนทุกข์นะกำลังต้องต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตของพวกเขา เพราะว่าพวกเขาไม่รู้จริงๆนะว่าเขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ และชีวิตใหม่ของเขาเขาคือใครนะ แต่เมื่อความเป็นจริงของพระคำนะเมื่อความเป็นจริงของพระคำและคนที่ ถูกสร้างใหม่คือใครนั้น ส่องสว่างอยู่เหนือความคิดและความเข้าใจของเรานะมันจะช่วยปลดปล่อยเราให้หลุดจากกรอบนั้นนะเราจะเดินดำเนินชีวิตใหม่นะข้าพเจ้าจะมองตัวเองว่า เหมือนพระเยซูนะหลายครั้งที่เราเจอปัญหาหลายครั้งที่เราจะต้องตัดสินใจและข้าพเจ้าจะบอกตัวเองว่าถ้าเป็นพระเยซูพระเยซูจะทำยังไงนะ แท้จริงแล้วเราคืออย่างนั้นแหละพี่น้องเราเป็นเหมือนพระเยซูนะพระวจนะบอกว่าพระเยซูเป็นยังไงนะเราเป็นไปแบบนั้นบนแผ่นดินโลกเราเป็นตัวแทนของพระเยซูพระเยซูทำงานอยู่ภายในเรานะพระองค์ทรงให้ความคิดให้ใจปรารถนาของเราที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราวางตัวเองไว้จุดนั้นนะถ้าเป็นพระเยซูพระเยซูจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ยังไงพระเยซูจะกลัวเหรอนะพระเยซูจะรู้สึกท้อใจเหรอมันไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยพระเยซูไม่มีสิ่งเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้ความกลัวความท้อใจความล้มเหลวความขาดแคลนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีชีวิตที่เหมือนพระเยซูเราจะไม่รู้สึกถึงความขาดแคลนอีกต่อไปนะคะนั่นคือชีวิตที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะคะเราจึงต้องศึกษาและใคร่ครวญพระคำแล้วพูดออกมาตอบสนองพระวจนะนะคะตอบสนองพระวจนะนั้นเพราะว่าพระวจนะคือมรดกของเราในพระคริสต์นะคะ ยิ่งเราอ่านเราประกาศออกมาเรายิ่งมั่นใจนะคะแล้วพี่น้องการอ่านพระวจนะของพระเจ้านะมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับข้าพเจ้าเมื่อเรารู้ว่า พระเจ้าได้มอบความหวังอะไรให้กับเราทุกสิ่งที่อ่านมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะพระสัญญาอะไรที่พูดถึงในพระคัมภีร์ข้าพเจ้าก็ประกาศสิ่งนั้นกับตัวเองนะเพราะฉะนั้นชีวิตของเรามันอยู่กับพระสัญญาแล้วก็อยู่กับพระคุณทุกวันนะคะมันไม่มีอะไรที่จะพรากความจริงของพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเราได้ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับมันนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราปฏิเสธนะสิ่งที่ไม่ใช่พระสัญญาของพระเจ้าแล้วประกาศที่จะเห็นด้วยกับพระวจนะของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราจะเดินอีกในมิติหนึ่งนะคะซึ่งมันไม่ได้อยู่นอกเหนือการควบคุมของโลกนี้นะคะเพราะนั้นให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะว่าขอบคุณพระบิดา พระองค์เจ้าข้าหัวใจของลูกท่วมท้นไปด้วยความรู้และความเข้าใจฝ่ายวิญญาณโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงโปรดสำแดงให้รู้ว่า ลูกเป็นใครและนั่นคือ การที่ลูกได้เป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ลูกจึงดำเนินชีวิตอยู่เหนือความขาดแคลนอยู่เหนือความเจ็บป่วยอยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บความพ่ายแพ้ทุกอย่างและลูกดำเนินชีวิตอยู่เหนือความรู้ของพื้นฐานทั้งหมดของโลกนี้ลูกไม่ได้ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแต่ดำเนินชีวิตตามฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วลูกประกาศว่าชีวิตของลูกนั้นสูงขึ้นและไปข้างหน้าทางเดียวจากพระสิริสู่พระสิริจากความเชื่อสู่ความเชื่อ จากพระคุณสู่พระคุณ ขอบคุณพระเยซู ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะ พี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพร ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ